โอ้ยไอ้เก่งจะเบิ่งพุ่น
ใส่ดูนี่
มันลี่แล้ว
มันหลี
พุ่นน่ะ ว้าตัวแต่บ่มีเด้อ
มองตีนเจ้านี่มันหลีนี่
โอ้ย
โอ้ปุ้ ยพุ่นน่ะมันอยู่ในนี้
แม่พัน
คักเนาะเอ้ามันมีเฮือนคนตัวใส่จะว่าไปสุดหน่อยเดียว
บ่น้อยเดียวเด้ลงไปประมาณเป็นโลพุ่นแหล้ว
โอ้นี่
ตอนนี้ก็เป็นเฮือนซ่านเพิ่นอยู่นำไร่นำนานะ
โอ้ เอออันนี้เป็นคุ้มไหนเนี่ย
แต่ยังอยู่เป็นบ้านโนนเตาถ่านคือกัน
มันโน่นเตาถ่านหรือบ้านท่าตาแหลวไอ้เก่งโอ้ยเขาใส่โซ่อยู่ห่างไอ้ตื่นเบิดอุ้ยคือเป็นตาย้าน
ท่านได้ฮอดมันบ่แม่นบ้านท่าตะแหลวเด้บ้านโนนเตาถ่าน
โอ้ย โน่นเตาถ่านบ่นี่
คิดว่าเดี๋ยวผมก็สิถามเขาเจ้าคือกัน
แม่นทำบ่
โอ้นี่เด้
เด้
หมาสิกัดอยู่บ่นี่
กูจะ
แม่มันกัดอยู่บ่ครับ
บ่
เดี๋ยวลงไปถามมัน
โอ้ยเนาะ
อันนี้มันเป็นบ้านโนนเตาถ่านหรือท่าตะแหลวครับ
อันนี้บ่
ครับ
ครับ
คุณเด้รถตาทานเขาข้างในในบ้าน
อันนี้บ้านอีหยังซั่นครับนี่
เจ้าสิไปไส
อันนี้มันเป็นบ้านอีหยัง บ่ผมหาเลาะทายอันอีหยังก็ชนบทอีสานเฮาจังซี่นะ
อันนี้มันบ่มีหมู่บ้านมีน้ำไผน้ำนามันขึ้นโน่นเตาถ่านน่ะตัวนี้
อันนี้มันเป็นหมู่บ้านเป็นทงนา
โอ้คือโน่นเตาถ่านอยู่
แม่นแม่นทานกันแล้วก็ขึ้นโน่นเตาถ่านคือกัน
โอ้ครับ
บ้านมันเป็นสุดไสซั่นครับ
ตะลิงห่วยนี่แหละ
ลงไปห่วยพุ่นแหล้ว
มันลัดไปอันหอนาฬิกาได้อยู่บ่ครับ
บ่
บ่มันมีห่วยเด้ห่วยสภาพ
โอ้สุดหันพอดี
เออสุดเด็ดนอกจากว่ายน้ำไปดื้อ
โอ้แม่นแหละ ไปสุดห้วย
สุดห่วยสุด
เขาจะข้ามไปก็ว่ายน้ำคือเพิ่นว่า
พุ่นแหละถ้าคุณกับหนดำเนาะ
โอ้
ครับจังว่าขี่ลงมาเห็นมันเป็นทางขี้ดินแดงแบบบ้านนอกเฮานะก็เลยมาลองลงมาเบิ่งกันนะ
เออ ก็แสดงว่าอยู่หัวอยู่สวนเนาะครับเนาะ
อยู่หน้าตัวนี้
อยู่นาบ่นี่ โอ้แล้วนาก็ปลูกผักพุ่นน่ะ
คนแถวนี้
อยู่หน้าปลูกหัวปลูกสวนไปแล้วเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปซั่นตัว
เออ แม่นแล้วเนาะ
ก็นี่เดี๋ยวมันลัดไปนี่ก็สิเป็นหอนาฬิกาบ่แม่นบ่เนาะมื้อนี้
มันแม่นอยู่
เนาะ
คันอยากไปก็ลอยน้ำข้ามแล้ววะ
แต่ว่ามันนั่งคาน้ำ
บรรยากาศดีหลายพุ่นน่ะเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำบัดนี้เนาะ
ห่วยแล้ว
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามไร่ตามนาแล้วไร่แล้วนาก็ปลูกผักปลูกมี
ไปจังน้อยจังน้อยมันก็เป็น ไปสุดห่วยทางนั่น
ครับ
มันไปไสบ่ได้มันก็ได้กลับมาสายเก่าคือเก่านั่นล่ะ
โอ้
ก็สิได้วนมาคือเก่าเห็นเป็นทุ่งนาเนาะ
ครับ
ปลูกฮั้วปลูกสวนพุ่นน่ะเรา
อืม
คุณบ่กบบ่หยังไป้ซั่นละ
โอ ฮ้วย มีเลี้ยงกบเลี้ยงหยังพร้อม
กล้วย ไปเอา พูดกล้วยอยู่ห่มว่าพูด
โอ้ครับขออนุญาตเด้อครับเด้อ
เอาเลยครับตามสบาย
<laughs> โอ้ยมาพ้อเพิ่นเฮ็ด นาแล้วเพิ่นก็
ได้ตามสบายเลยนางโลดหมาบ่กัดดอก
ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่เนี่ย อันนี้หม้องเลี้ยงกบเพิ่น โอ้สุดยอดเลย ถ้าเพิ่นก็ปลูกผักเลี้ยงปลา
บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านนำเพิ่นไฟฟ้าก็บ่มี5-6 ปีแล้วแล้วก็อยู่เขาก็อาบน้ำหนองสานั่น
โอ้มาอยู่นี่เลย
แบบคลาสสิกเด้ใต้ตะเกียงโอ้ยัง
อยู่
ทันสมัยอยู่โซลาร์เซลล์ถ้าเป็นตะกี้ใต้ตะเกียง
เออ
เออตะกี้ใส่ตะเกียน
แต่ผมอยากอยู่แนวเนี่ยคือสิสว่างไสวดีเนาะ
มัน
คุณน่ะโอ้
บ่รกหูมัน
แม่น
อยู่สงบดี
ดีเด้อครับแบบนี้มันบ่วุ่นวายดีผมว่า
ครับ อือฮ้วยมะขามน้อยก็มี
อยู่แบบสงบคักมาก
แบบสงบ
ขอเด้อ
ขามหน่อยขามแกมีเบิด
<laughs> ขออนุญาต
อยากได้ขึ้นเอาบ่ขาม
บักขามน้อยกินส้มก็มีตอนนี้
อยู่หน้าเฮา
มีเบิด
สุดยอด
เลี้ยงกบเลี้ยงปลาไปซั่นละ
อืม
กบก็มีกบข่อยก็เลี้ยง
บ่โอ
ไปต้ลาด
ผักก็ปลูก
ฮะ
ปลาก็เลี้ยงกบก็เลี้ยง
กบก็เลี้ยงปลาในบ่อนั่นแหละแต่ทั่วมีเบิด
ปลูกแล้วก็ส่งตลาดบ่ครับ
แฟนผมไปขายนี่ผมไปขุดมันมาให้เจ้านี่
โอ้นี่บ่
สูบน้ำมาใส่
มันแซง
บ่อปลา
มันแซง
แม่นครับ
โอ้สิหนึ่งไปมื้อแลงบ่นี่
แม่นจ้ะ
นั่งอยู่หม้องใดเนาะตลาดเนาะผมก็ไป
อยู่ในตลาดสดอยู่
อยู่มองเขาขายปลานิล
เห็นกันอยู่ว่าจัก
มองแถวขายปลานิ่น
ซีพี ปลานิลซีพีเข้าไปแล้วก็เห็น เขาขายปลานิลเห็นอยู่บ่
อิหยัง โอ้มันแซง
หนึ่งมันแซง
มันแซงครับ
เดี๋ยวมื้อแลงไปยังสิเห็นเพิ่นยังสิอุดหนุน
ว่าแม่นเรานั่งเล่นบ่แม่น
ก็อุดหนุนตอนนี้บ่ได้มันกินบ่ได้มันดิบอยู่
โทษนะครับโอ้นี่มื้อนี้หัว
โอ้
แม่นปอก
หน่อยๆมัน
โอ้
สีแดง
หัวน้อยหัวใหญ่ก็
นี่ว่าที่เพิ่น
ขุดมาแต่หิมห้วยนี่บ่ครับ
พาออก
แม่น
โอ้เราได้หลายเด้อบ่แม่น 2โลบ่นั่นปอกจนสิแล้วล่ะ
หลายเนาะพุ่นน่ะ โอ้ไปขุดแล้วมาปอกแล้วจังค่อยนึ่ง
เกือบ 10 โลพุ่นใด
แม่น
โอ
บอกแล้วจน้ เนี่ยปอกแล้วได้ซ้ำนั่น 10โล
โอ้
แม่น
เทียสิได้ มาขายถุงละ20บาทนี่โอ้
โอ้ยบ่ได้
ขายตรง
ไป
หยังหันว่าไป
ขุดมื้อเช้านี่
โอ้
ซื่อๆ
ขุดแล้วก็มานั่งนี่เจ้าก็มา
แม่นบ่
ยังทันได้เข้าเมือง
ขุดน้ำนี่ตัวน้ำปลาน้ำหยังเฮานี่ตัว
ฮะ
แม่น
ขุดน้ำนี่วะ
หิมห้วยนี่นะ
ขุดน้ำปลาน้ำดอนนี่นะ
มันก็เป็นห้วยบนกวยใกล้ๆเฮานี่ปลาไผ่ปลาหยังนี่
โอ้โห ผมเลยว่าแต่อันเขาปลูกเห็นเขาขายในตลาดนั่น
บ่
ไปหาขุดเอาโลด
มันเป็นมันธรรมชาติ
ตะวันพวกปลูกหัวใหญ่ๆนี่ก็มีเนาะผมว่ามันบุ่แซ่บคือมันเฮาไปขุด
โอ้มันธรรมชาติเนาะพ้นน่ะ เพิ่น
บ่
อยู่
ก็ปอก
แล้ว
อันนี้มันขึ้นน้ำธรรมชาติเนาะ
ก็เฮ็ดถุงละ20ถุงละ50คือหมู่บ่
จ้ะ
โอ
มี
้
หลายบ่อ
กำลังปอก หนึ่งแล้วก็สิไปตลาดแลงเนาะ
แม่น
พอดีล่ะผมเข้าตลาดหาเห็นก็พอสิได้อุดหนุน
บ่นี่ตัวใหญ่มันอยู่ไหน มันรุ่นสุดท้ายนะ
อัน
นั่งเต็มขอบบ่ออยู่พุ่นน่ะ
ฮะ กบบ่ โอ้ยพุ่นน่ะกบปะโธ่
นี่ ว่ามันบ่มีตอนแรก
โอ้ยมันแฮงคักกว่าของเจ้านี่แฮง
เนาะโอ้
เจ้าเลี้ยงใส่สาบักใหญ่แล้วเราเลี้ยงใส่บ่อน้อยๆเห็นบ่นี่โอ้ยบักหลายเลย
มี
เลี้ยงกบนะท่าน
ไม่ยังไงน่ะพักผ่อนแล้วบ่โตนั่น
เหงาแล้ว
เหงาเลยผู้เดียว โอ้พี่3-4บ่เมียนเบิด
โอ้นี่ก็แม่น
ผมเลี้ยงเกือบหมื่นพุ่นเด้
โอ้อ้าวเนี่ย
ป๊าด
นี่ตัวใหญ่มันอยู่จังซี่
หลายขนาด
บ่ได้น้อยเด้อ
นี่เจ้าเบิ่งตัวใหญ่มันนี่
เดี๋ยวเราเปิดให้
ป๊าด
มันลี่
มันลี่
เดี๋ยวนะครับ
เอาเด้อพุ่นน่ะ โอ้ยไอ้เก่งจะเบิ่งพุ่น
ไปดูนี่
มันลี่แล้ว
มันลี่
พุ่นน่ะ ว้าตัวแต่บ่มีเด้อ
มองตีนเจ้านี่มันลี่นี่
โอ
โอ้โป้
ย
ยพุ่นน่ะมันอยู่ในนี้
แม่พันธุ์เอาผมนึกว่ามันคือบ่มีตัวกบ
โอ้ ย
บ่มีอยู่
อยู่นี่แต่แท้เพิ่นมาหลีอยู่ในพี่
โอ้ บ่เลี้ยงกบตัวนั้นพักผ่อนบ่ตัวนั้น
มันนอก
อันนี้ก็สิอยู่ในนี่เด้อเนาะครับเนาะ
โอ
แม่น
้โอ้
เหลืออยู่
ป๊าด
3-4 บ่อ
โอ้
ผมเลี้ยง2-3หุ่น
พูดข้างพี่อีก
ป๊าด
อยากเอามาอ้อมกินผัดกิน
โอ้เนาะ
มันไม่ค่อยได้ซื้อแล้วครับถ้าเขาอยากอาหารพื้นบ้านเขาก็
เฮาเลี้ยงจังซี่เอาอันนั้นมาจากไส
ผมซื้อมาตัวละบาท
โอ้
ซื้อมาจาก ไอ้ ไส้พูน
โอ้
แล้วลงไฟฟ้าไปเขาเพาะ
โอ้เขามีฟาร์มอยู่หั่นบ่
เมนเพาะขายยามเดือนหาแห้ม
โอ้ ก็บ่ได้เฮ็ดคือเขาเนาะ
นั่นรุ่นสุดท้ายผมซื้อมาบาท30 ตังค์
บ่ได้เฮ็ดเป็นอันนั้นเพาะคือเขาเนาะ
มัน อยากเพาะยากแน่
โอ้
ผมเคยเพาะตัวหนึ่งมันได้100 กว่าตัวก็เลยเศร้าเพาะ
เอาแบบนี้ดีกว่าซื้อมาตัวละบาทมาเลี้ยงกัน
เอาแบบนี้เลย ซื้อลูกออด
โอ้
ฝุ่นทั้งแรงโอ้ทั้งล่างเป็นน้องสาก็ย้อนว่าปลูกผักได้แล้วเว้ยใส่
นะสุดยอดทั้งผุนกับบักลายเลย
เออเนี่ยมันน้องสาวผมปล่อยปลา
โคสาเนาะ น้ำเดี๋ยวกันเขาก็เอาน้ำขึ้นจากนี่บ่เอาสูบมาตั้งหัวยามมันบก
น้องสาปล่อยปลาทั้งปลูกผัก
เอา ผมดึงขึ้นมา
อันนั้นก็เป็นห้วยมันกลวยบ่ครับเนี่ย
พร้อม
ว่าหวยธรรมชาติเท่านั้น
อ๋อพี่น้องสา
เป็นบักแตง
ปลูกผักปลูกหมักพริก
โรงเรียนขอพ่อ
โอ้เห็นอันรีบๆหุ่นโรงเรียนขอพ่อได้หันฟากมันจะเป็นหวยบังโกยแล้วฟากขึ้นไปหุ่นเป็นหวยบังโกย หวยบังโกยโอ้หมกพริกกำลังสุกเต็มต้นเลย หมักคง บ่มีหมาก ถ้าพุ่นเป็นหมักแตง น้องซาเป๋าซากับมีน้ำดีตัวนี้ อ๋อนะ สุดยอดเลยว่าซั่น สวนเกษตร นะ อ๋อที่มะเขือ มะฮุงมะเขือมะเขือเพาะ โอ้อยู่แบบนี้ดีครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาล่ะจากเฮ็ดไร่นาแล้วพุ่นกับขุดหลุมฝัง มันปลูกมะอิหยังล่ะมักแตงโมหรือปลูกอิหยังนู่นน่ะ นี่มัก แตงมักถั่วมะเขือปลูกอู้งาม โอ้ยามแล้วเพิ่นก็ เพิ่นมียางมีสายยางเนาะ สูบน้ำขึ้นไปหด สวนเกษตร อยู่ตามให้ไปหน้าโอ้ยบักแตงก็กำลังหน่วยเด้อเฮ้ย ทั้งผุนกับมะเขือมะเขือเพาะ สุดยอดเลย ทั้งผุนกับอีหยังอู้ไก่เติบไปผุนย่างไปผุน มักแตงก็กำลังหมาก กำลังเป็นหมากน้อยๆ งามเลย ว่ามารอเบิ่งบรรทัดตะแล้ว เดี๋ยวเข้ามาทางสิไปบรรทัดตะแล้วล่ะครับแต่ว่าเห็นนะทางนี่ก็เลยลงมาเบิ่ง เพิ่น กำลังนั่งเฮ็ดอิหยังบุล่ะล่าง มันแซงหนึ่ง เพิ่นว่าลงมาถ่ายเพิ่นก็แฮงหลายบ่จักมีหยังต่ออิหยังเพิ่นบ่จัก หมักถั่วหมักแตง เลี้ยงกบเลี้ยงหยัง เพิ่นอนุญาตให้ลงมาเบิ่งก็เลยมาเบิ่งบ่จังซี่ บ่ได้น้อยๆแคบๆเลย แต่พุ่นก็เป็นเฮือนเนาะ เฮือนอีก เฮือนหลังหนึ่ง สุดยอดเลย ไอ้เก่งเพิ่นอ่อนซ่อนเพิ่นเลาะเบิ่งอยู่ โอ้ทางผีข้าก็ก่อบักใจ เป็นหยัง โอ้เอียงแบบโอ้งูหน่อย โอ้ขาเนาะ มีขาก่อบักใหญ่เลย ทางผีกับเป็นขั้นอะนะ ขั้นน้องสามักหุ่งป้อมท่านนี่ มักหุ่งป้อมมีหน่วยอยู่ต้นนี้ ถ้าผุนกับผักคะน้าเนาะ ผักคะน้าผักกระจ่อนเนาะตัวพุ่นเนาะ
ข้างหน้าบ่ทางนั้น
แม่นผักคะน้าผักกระจ่อน
หน้าน้อยแถว
ทั้งผุนผักกระจ่อนเนาะ
อู้นี่ห่มใหม่ก็มีจักมันอิหยังแหน่บุของเรา
ใส่โอ้ทั้งผุนเนาะเป็นสลัดหรือเป็นหยังล่ะทั้งผุน
พูดมีอีกเลย
เออ
อิหยังอีกครับทางนั้น
ทั้งผุนมีอีกอยู่
ตัว
โอ้ อันนี้ก็ผักบัว
เราก็ดูเห็ดแต่บุญเราว่าบุญก็มีแล้ว
มักพริก
ตัวแล้วก็เสียผักแม่
ผมเห็นรถไถจอดอยู่
ขุดหลุมนี่บักโม่หัวตะลุง
โอ้ตัวกุดหลุมไว้ที่เขาย่างกายมาหั่นลงบักโม่
บักโม่ครับ
โอ้ ปลูกหลายอย่างเนาะ
เฮ็ดไปซั่นละ
ครับ อยู่กับอันนี้เฮ็ดหยัง วิทย์เวียกให้เวียกสวนก็ขึ้นมาปลูกผักเนาะ เวียกให้เวียกหน้าแล้วก็มาปลูกผักเลี้ยงอันนี้แหละ
ให้เขาเป็นลูกจ้างเขา
อุ้ยแม่นอยู่ใด แล้วกบเพิ่นก็อู้ยเลี้ยงไว้บักหลายตัว
อาศัยว่าเขาดูเนี่ย
แม่น
บ่อดตาย แล้วก็บ่เป็นหนี้เขาเพราะว่า ผักทุกอย่างเขาประกอบอาหารได้เบิด
โอ้แม่นครับครับ
อยากตำบักทั่วก็เก็บบักทั่วมาตำตำบักแตงก็เก็บบักแตง
แม่นอยากกินปลาก็ได้น้องสา
ยิงปลาได้น้องสา
อยากกินกบก็อยู่ในบ่อโอ้สุดยอด
ว่าต้องซื้อกระปูก็หาขุดเอาน้ำไว้หน้านี่
นั่นโอ้เนาะ
ท่าน
ตอนนี้ปลูกผักก็บ่ต้องหาปุ๋ยยาก ขี้งัวขี้ควายก็อยู่ในนี้
นี่ปุ๋ยนี่สุดยอด
ปุ๋ยอยู่ในนี้เลยปุ๋ยคอก
ธรรมชาติ
โอ้ยสุดยอดเลย
บ่มีพิษ เห็นว่าผมห้อยไว้นั่นนั้นพักนั่นดำปื้อๆ
เออเนาะ
เอาไปห้อยทีละสอบสองสอบ
<laughs>
ถ้าว่างก็เอาไปทิ้งไว้เมียแฟนผมนี่เป็นผู้ใส่
เออเนาะ
ให้ไว้มื้อเช้านี่ พอดีไปหาขุดมัน
มันได้เป็นตะมวนได้บ่มีไฟฟ้าแต่ว่ามันก็ม่วนเด้อ
อ่อนสอนไอ้เก่งเราอ่อนสอน
อยู่แบบจังซี่
อยากอยู่แนวนี้เนาะ
มักใช้ชีวิตแบบนี้นะ
เออ
แต่ว่าพอมาใช้ชีวิตอีหลีแล้วจักสิอยู่ได้บ่ได้แล้วบ่มีไฟ
คุณย่างนั่งคุณเด้อจะสิไปสวนน่ะ มันมีหนทางอยู่
โอ้สวนอันสวน
น้อง เทิงก็มีป่าบักทั่ว
สวนเจ้าของเองบ่
ของผมหมดนี่แหละ
บ่โอ้ทั้งพุ่นปลูกหยังทั้งพุ่น
เอาตั้งแต่มีน้องสาวบ่ครับ
นี่ดิ
โอ้
มาพี่จะพาไปเบิ่ง
โอ้
โอ้เราพาทัวร์
<laughs>
เรายังก็มาตะขุดมันแซงบ่ทันได้เซาเมื่อยอยู่
โอ้เราสุขภาพดี
แดดก็แฮงร้อน
อยู่จังซี่สุขภาพดีเด้
แดดก็แฮงร้อน
เออ ลองเราบ่ได้เฮ็ดเวียกจักมื้อสองมื้อแล้วปวดคิงนะ
แม่น
เออ
คนเคยเฮ็ดเนาะ
คนเคยเฮ็ดเนาะปะ
โอ้นี่น้ำเราสูบขึ้นมาตอนไหน
โอ้เนี่ยเนาะ
พูด ประมาณ200 เมตร
โอ้สูบมาแต่พุ่น
ปลูกทุกปีบ่ครับผักอีหยังนี่
โอ้
ปลูกทุกปี
ใช่เนี่ยมันอยู่บ่ไกลบ่ไกล
แต่ยางน้ำมันทางไปพุ่น
โอ้ครับครับโอ้นั่น อุ้ยนกไง
มาจอบกินปลาผมนี่ซุ่มนี่ปลาดุกกับปลา
โอ้
นิ่นที่พี่ปรากฏผมเลี้ยงต้าน
โอ้มันมาจอบกินปลานกอันนั้นนกยังนกกระจอกนกกระย่างบ่
ปลากินง่ายที่สุดอยู่บ่อนี่
อือ
ตื้น
อือ
ปลาดุก
โอ้ทั้งพี่บักทั่วมากันข้าวโพด อุ้ย
หลายอัน
โอ้บักทั่วมี
ตัวกำลังออกดอก
เสียงหยังขวดรถ เสียงนกบ่ บักทั่วกำลังออกดอกกำลังสิมากตัวนี้ จังหน่อยเก็บขายเนาะ อยู่ใกล้ตลาดเขมราฐพอดีเก็บขายแรง โอ้ยมันกำลังหมาก เอ้า โอ้อันนี้ผักชี ผักชีหอมผักชีลาว ผักสลัดโอ้หลายอยู่ตัวนี้ หลายเนี่ยเบี้ยเนี่ย เบี้ยผักกระจ่อนจังนั้นก็เอาไปบงเนาะ โอ้สุดยอดเลยคันว่าอัน ขี้ข้านเนี่ยสนุกหาเงินนะ พลิกดินเป็นเงินได้เลยวิถีชนบทวิถีบ้านๆ เกษตรบ้านๆอยู่ตามไร่ตามนาครับ โหระพา
เห็นก็ได้ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันมาตอนเช้าแล้วก็ตอนแรกก็เมื่อนอนในบ้าน
บ่ มัน
ตอนแรกก็สิยังสั้นเลยเนาะเอาไปว่าขี้ข้านของเมื่ออยู่เลยบ่
บ่ มาอยู่ปีแรกๆกัน ยามดำหน้าเอากล้วยมันนอนหน้าแล้วก็เขาแล้ว
ครับ
เขากล้วยเขาเมื่อมันยากน้ำ รถล่าเขา
ครับ
กล้วยมันหลายโตเลยนี่
โอ้
จักโตนี่ครับของ
ฮะ
จักโตนี่ครับของ
เหลืออยู่12ก็ขายไป5
โอ
เหลืออ้ยู่12ตัวโอ้
<laughs> ขายไปหาเรือ 12
ก็เดี๋ยวไปลามแล้วหาลูกน้องลูกหยังแล้ว
เออ
นอนอยู่ห่มหวาดทั้งหลุมอยู่เนาะ
ผมก็ยังงมใหม่มันแดด
มาอยู่นี่ก็ หลายปีเติบเนาะจักปีกว่า
ฮะ
จักปีกว่ามาอยู่นี่ล่ะ
6 7
6-7 ปี
ประมาณนั้น
โอ้
แล้ว
มาอยู่นี่ก็ติดแล้วเนาะบ่อยากไปไสล่ะสะดวกสบายกว่า
บ่อยากไป มันสำบายดี
เนี่ยผมว่าสบายดีบ่ได้วุ่นวาย
แม่น ครับ สุดยอดเลยครับ เกษตร บ้านๆเกษตรหลังทำนาหรือตอนทำนาก็ยังเฮ็ดอยู่เลยปลูกน้ำคันแท้ก็ยังไป
น้ำคันช้า
กบเขียดก็เลี้ยงได้
แล้วนี่แม่นเบิดล่ะคันแท้
โอ้
ยามเฮาเฮ็ด
โอ้
ใหญ่ๆแน่ปลูก
นาเฮาก็ปลูกใส่น้ำกันแท้
โอ้ครับครับ
นี่บ่ครับเอาซาดจังซี่บ่ไฟ
โซลาร์เซลล์
เฮ้ยนี่บ่
ให้แสงสว่างสาดก่อนมันแดดให้
นี่บ่โซลาร์เซลล์เขาว่าจะเฮ็ดอีหยังโอ้เพิ่นชาร์จแบตไว้ใช้ยามมื้อแลง
แม่น เออ
เออเนาะ
มันก็อยู่ได้ประมาณ
เยี่ยมเลย
เที่ยงคืนถ้าว่าเปิดอีหลีกับแจ้ง
โอ้
เขาก็บ่ได้เปิดฮอดพุ่นดอกเนาะ
โอ้
เออ
ยามมานอนเขาก็ปิดคือเก่า
แม่น
แม่นเฮาก็เปิดตอนเฮาเฮ็ดเวียกกินข้าวกินน้ำไปแล้ว
พัดลมก็ใช้ตัวนี้
โอ้พัดลมก็ใช้อันนี้คือกันโอ้นี่ โอ้ยผมว่าแต่พัดลมอีหยังนี่เด้
ปิดอยู่บ่เนี่ย
พัดลมก็ใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จอยู่ได้หั่นชาร์จได้หั่นมีแบตได้หั่น
โอ้ นะ นี่เด้
เออ
แบตอยู่ในตัวนี้
นี่สาย
เออสุดยอดเลย
นี่แผงเพิ่น โอ้ผมว่าเก้าอี้เอามาไว้เฮ็ดหยังเนาะ
โอ้นี่ ผมก็ว่ามันว่างอีหยังจักว่า
แค่เก้าอี้ตากแดดแล้วก็เปิดพัดลม
โอ้สุดยอดเลยพัดลมก็อยู่นี่ใส่
มื้อนี้มันมีเบิดทุกอย่าง
ครับอีหลีครับท่านสมัย
โซลาร์เซลล์เบิดว่าซั่น แสงสว่างก็ใส่โซลาร์เซลล์พุ่นน่ะ
เซลมาให้
เดี๋ยวยามเราจะมาจอบผักเราอีกจักเกือบเดือนหนึงแล้วว่า
แม่นโอ้ อีกจักเดือนหนึ่งจังมาจอบ ช่วงปีใหม่แล้วว่ะมาเบิ่ง
โอ้ย
ตอนว่า
ข้ามมั่วข้ามเว้ย
ทางพี่ มาเบิ่งต่อทางเส้นทางพี่ สิไปฮอดไสออกจากสวนเพิ่นมื้อนี้ล่ะ
เดี๋ยวนั่นก็เลี้ยงควายคือกัน
สวนเกษตรในพื้นที่บ้าน โนนเตาถ่านอยู่ เสียงหยังคือกอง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 
เสียงหมากเขาเอิ้นหยังก่อนหมากกะลอง
หมากกระดองหมากเออหมากกะโลงหมากกะแลงหยัง
หมากกะลองข้อควาย
<laughs> เออเฉพาะมันเป็นทางจังซี่บ่
โอ้ย
ไหวบ่ล่ะ
ไหว
คันไหวเจ้าก็ย่างข้อยสิขี่ลงไป
โอ้ยโอ้ย ไปทางไหนไปทางพี่บ่
ฮ้วยบ่จักเด้ ตามเจ้าว่าอยากไป
ไปพี่ไปพี่
ทางสิไปสอดไสนะ
บ่รู้คือกัน
โอ
โอ้แต่ว่ามันเป็นท่อแป๊บมันอิหยังนี่น้ำบ่
้ โอ้เป็นทองเป็นทางอิหยังแนวนี้
ท่อน้ำเนาะ ถ้าว่ารถใหญ่ก็ลงมาได้อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่า
ก็ได้อยู่แต่ทางบ่ดีปานใด
มันต้องลำบากแน่เนาะ
อืม
ทางมันเป็นหินเด้แต่บางที
โอ้โอ้ท่อน้ำเพิ่นเฮ็ดอิหยังโอ้
นะ มันมีแต่เป็นหินเนาะ
เออ
โอ้ย
เป็นท่อประปาเนาะทาง
ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
เพิ่นเอาน้ำแถวนี้บ่ไปเฮ็ดน้ำประปา
ผมว่ามันสูบน้ำขึ้นมาจากห้วยนะห้วยบางกอย
นี่แหละนี่ท่อประปาเออท่อ
แม่น
เออ สิแม่นเพิ่นสูบออกจากห้วยเนาะ
ท่อน้ำแม่นต้องสูบขึ้นมาจากห้วยแน่นอนเลย
ไปเฮ็ดประปาแถวบ้าน
อู้แต่ว่าทาง
โนนเตาถ่านเอ้ยบ้านโนนเตาถ่านเขาก็มีห้องอันนั้นอยู่แล้ว อาจจะเป็นไปบ้านท่าตะแหลวเนาะ
แม่น
โอ้ยบ่แม่นดอกเขา
แม่นไปเฮ็ดฟาร์ม
สูบมาเฮ็ดสวนเกษตรเพิ่นมั้งนี่
มีเรือนคนครอบครัวอือ
เออ นี่เด้ แม่นบ่
แต่ว่าบ่มีคนดอกแต่ว่าเขาบ่เข้าไปเด้อพี่น้อง
บ่เข้าไปดอกเป็นพื้นที่เพิ่น
พู้นน่ะโอ้ เขาสิไปพุ่นอยู่บ่
ฮะ
ลงไปไส
ทางคือออดหลอดดีแท้วะ
ทางดีขนาดเด้
ฮะ เออ
โอ้แต่ว่านี่สวนปาล์ม
สวน
ปาล์มตายไปแล้ว
ไสบ่แม่นปาล์มเด้ทางนี้อิหยังนี่
เป็นต้นปาล์มต้นนั้น
มักสีดา
ฮะ
มักสีดามักนาวมักอิหยังนี่ ต้นอิหยังวะ โอ้เป็นสวนเกษตรเพิ่นปลูกหลายแนวกกปาล์มกกอิหยังหลายแนวอยู่
นี่ต้นปาล์มโอ้ยน้ำท่วมบ่จักเนาะมันตาย
เออน้ำท่วม
สงสัยน้ำท่วมตาย
สิแม่นปาล์มน้ำท่วมเลยตายก็บ่ตายดอกแต่ว่าหั่นเพิ่นเบิดสภาพ
แช่ดอนหลาย เออตายแต่ทั้งล่างเนาะ <laughs>
<laughs> สลบเลยล่ะ
อุ้ยอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
ว่านี่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยต้นบักฮูลิงแม่นบ่นี่
แม่น
อีหลีบ่
นี่แหละต้นบักหัวลิง
เจ้าเกินฮูลิงคือกันบ่
แม่น
ที่น้อยน้อยๆไปแปะเฮากินกับเกลือเราไปตำก็ได้นะ
เออส้มๆหน่อยหนึ่ง
โอ้ยมัน ปาดผมบ่เห็นดุลละเด้
เออ
ต้นบักฮูลิงอีหลี
มาโคกมาปลาหาหน่อไม้หน่อมีกันแนวนี้ล่ะห่อกระเจียวมานำมากินกับหมักหัวลิง
นี่ก็แม่นบ่นี่
เจียวปลาแดกมา
อุ้ยมันสิเป็นหน่วยยามใดเหรอ
กาดกินกับหมักหัวลิง
มีนาเมษานี่เนาะ
เออ
โอ้เดี๋ยวพี่น้องจื่อไว้เด้อ
เทื่อยามนั่นเก็บเมื่อนำไปตำก็แซ่บ
ฮะ หาเฮาได้ลงมาเนาะลองพาพี่น้องมาเบิ่งหน่วยมัน
เออ มันบ่ทันมีหน่วยเนาะ
เดี๋ยวผมเห็นอยู่นี่หน่วยมันแห้ง
เฮ้ยเดี๋ยวๆๆบ่แม่นบ่นี่
นี่ หน่วยมันสิเป็นลักษณะจังซี่นะพี่น้อง
ใส่ ใส่
แต่ว่ามันสิเป็นหน่วยเขียวอันนี้เพิ่นแห้งเนาะ
โอ้
อันนี้เพิ่นแห้งตายเลย
ติด ใส่
โอ้ยไก่ปวดกล้องบ่โฟกัสนี่เป็นหน่วยแห้ง
โอ้เป็นหน่วยแห้ง เบิ่ง นี่นะนี่
เป็นหน่วยเขียวๆเนาะงามแต่ว่านี่เพิ่นแห้งตายแล้วก็เลยเหลือให้เฮาเบิ่ง
เออ เออโอ้ยมันบ่โฟกัส
เดี๋ยวสิพาลงพี่น้องลงมาเบิ่งแล้วก็ลงมาซีมเบิ่ง
โอ้
นี่ล่ะผลไม้เขาหยังก็ผลไม้ป่าอีสาน
หน่วยเขียวๆ เป็นส้มๆเนาะ ส้มๆฝาดๆเนาะ
แม่นตอนก็แซ่บ
กินกับแจ่วปลาแดกกินกับเกลือแจ่วก็แซ่บตำส้มก็แซ่บ
แม่น ตำแห้งแซ่บ แล้วผมบ่เห็นดุนเลยเด้แต่ผมเป็นเด็กน้อยพุ่นน่ะ
หมักหัวลิงว่าซั่น โอ้นานแล้วข้อยก็บ่เห็นนาน
หมากหัวลิงเอิ้นคือกันอยู่เนาะเจ้าก็เอิ้นหมากหัวลิงเนาะ
เออคือกันอยู่ คือสิแม่นสุดนี่ล่ะเนาะ ลงไปหันก็จะเป็นห้วยบางโกย อยากข้ามไปเขมราฐก็
ไว้
ลอยน้ำข้ามไป
ไว้น้ำ
ว่าซั่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นมีเขื่อนมุมพุ่นเนาะ
ไว้น้ำคำห้วยเอาบ่
เพิ่นมีเขื่อนมุมพุ่นน้ำเพิ่นจะ บ่แห้งตลอดปี ทางที่ก็สวนเกษตรเพิ่นโอ้ปลูกหลายแนว ไปพี่น้องลบออกไปพุ่นละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะคลิปหน้าว่าสิไปทางใดกับติดตามเบิ่งกันไปคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ ไปก่อนครับออกไปทางเทิงพุ่นครับขอบคุณหลายๆ
ทางตันไปบ่ได้ <laughs> ครับ
<laughs>
ว่ายน้ำครับ
โอ้เนาะ